ก็สะเอิ้นเลยสบายดี
ตั้งชวน
มันชวนมัน
โอ้โหสาตัวเอง
โอ้ย
สาเอิญนะขอใจสาเอิญ
อะไรพ่อบ่แพ้บ่แพ้ลูกแล้วบัดนี้บ่เป็นแล้ว
สบายดีแปลว่า
มันชวน
บันสวน
เออ
ไปนาไปสวนบ่ไปสวนป้าป้า
อ่า
เปิดคลิปเปิดภาพมาก็อยู่ทางคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวบุญคงสิอ่า ไปหับเครื่องเนาะครูบาเพิ่นพากมา ให้พากเครื่องอ่าน้องไส้แล้วก็เครื่อง อ่ามีน้องพันน้องพันน้องพรนี่แหละ อ่าทางพลานนี่แต่ เพิ่นพากมาอ่าทางสิโปน เพิ่นพากให้อ่าทาง ลุงนวดแต่ว่าลุงนวดเพิ่นบ่ได้ขึ้นมา แล้วก็เลยแบบว่าลุงนวดให้บ่าวบุญคงมาหับเลยเครื่อง บ่าวบุญคงก็ไปหับเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อครูบา อาจารย์เพิ่น ขอบบุญขอบคุณเด้อครูบาอาจารย์ที่อ่าพากเครื่องมาขอให้ สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ มื้อนี้บ่าวบุญคงก็ ฮับที่เรียบร้อยแล้วกำลังอ่า สิเตรียมเมื่อแล้วเด้อมีเครื่องผักอ่า มีที่เครื่องผักทีมงานแหน่เพิ่นผักให้มา เครื่องผักอ่าใส่บุญเนาะ ทีมงาน เครื่องผักมาจากอ่าเวียงจันทน์ ฝากอ่า ครูบาเพิ่นมาผากเครื่องให้ ขอบ บุญขอบคุณหลายๆเด้อครูบา เอาก่อนอื่นก็สบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมิดสุขูสู่คน บ่ว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอน้องไซคือเก่า เอาบัดนี้ก็อ่า บ่าวบุญคงก็สิเมื่อบ้านแล้วเนาะยานมันค่ำมันมืดแล้ว อ่า สบายดีตอนแลงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางนั้นก็ โอ้ฟ้ามืดแล้ว ฝนสิตกห่ำแล้ว อ่าใครแต่บ่าวบุญคงอ่าเห็น ทางบ่าวตูนเพิ่นมาอ่า อยู่เซโปนแล้วก็เลยแบบว่าเฮา พากให้เพิ่นพากรถเพิ่นเมื่อ สั้นก็โอ้ เอาแน่นอนฝนตกแน่นอน โอ้ ทางบ้านบ่าวบุญคงก็โอ้ฝน ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย มืดอยู่ทางนั้นจ้ะ ไปไปไปเมื่อมาดิ อ่ามืดแน่ ฝนตกแล้ว อ่าเริ่มมืดมาแล้ว โอ้ย อ่า โอ้ตกมาแล้ว อ่าลีใส่เด้บานนี้ กำลังตกแล้ว โอ้ ตกแล้วบาด เอาต่อคลิปอีกบานนี้ก็โอ้ฝนตกแห้งเลย ผมไม่ได้ฮอดเฮือนฮอดซานอยู่ อ่า อ่าตกแห้งเลย ใครแต่ว่าเห็นรถทีมงาน รถทางบาบุญ แต่ว่าบ่เห็นรถทางทีมงานแล้วก็โอ้เปียกหมดแล้วเครื่อง เพราะว่าเรา ขี่รถจักรมารับเครื่อง เอามีแต่ว่าสิถ้าฝนเช้าตกก่อนเราจึงจะเดินทางกลับบ้าน บ้านกับซองพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ตกนี่ก็แห้งเลยฝนนี่ก็ ตัดภาพมาบัดนี้ก็ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเพราะฝนตกแห้งเลย ฝน โอ้ฝนฝนตกนี่แห้งแท้ให้ว่า อ่า <laughs> ฝน ฮอดเฮือนฮอดซานเรียบร้อย
เอายังเด้
โดย
อันนี้ไงฮะของใครฮะ
นี่
ต้องใส่
ทีมงานด้วยจักที่เป็นอีหยังเนี่ยล่ะ เนาะเพิ่นให้แกะได้บ่ ใช้
คือนั่งโชว์กับมวยตั้มเรือรุน
เนาะ มาเป็น
ขนม
นี่
อ่าเครื่องจากอ่าคูบาเด้อ
บ่
ใส่
ไปดีเด้อ
มีแต่ว่าเครื่องอ่า คูบามันแหละผัก
บ่
โดยคูบาทางอ่าเวียงจันทน์เพิ่น
ครูบา
ขนมเปิดเข้ามา ก็มีแต่ขนมนะ
แกะก่อน เอาจะเอาขนม
เพิ่นเพิ่นฮู้ว่าเจ้ามักกินขนมเด้อเพิ่นก็ฝากให้ขนม สวัสดีโดยสบายดีเด้อ
อันนี้กับ อับเราอยู่ตลาดเซโปนเนี่ยเรามาบ่ได้ ฝนตก
ว้าว
โอ้
เฮียหมดซ้ำแม่ดูได้ดูได้
ขนมวัดเด้ ไปเด้ดิ
เอาดูด่า
เอ้า
เอาใส่น้ำสกินแล้ว
โอ้กินหามื้อก็ยังบ่หมดนี่
โอ้ย ยันบ่ฮอดสองมื้อครับ
กันมื้อเดียวดิ
มื้อเดียวเลย
ตกแห้ง
อันนี้ไอ้แถบอันนี้ไอ้แถบของไอ้แถบ
นี่ ของทีมงาน
เอา
เปิดบ่
เปิดให้พวกแม่
แกลงแล้ว แกลงแล้ว มีหยัง
เบิ่งไปจับอย่างขนม
อีโก้ค่อย ว้าว
ใส่ตรงอย่าง
เพิ่นบอกชื่ออยู่บ่
มีแต่เพิ่นว่าครูบา
ว่าอัน ไหนของใครในใครนะ
ของทีมงานเขียนชื่อ
โอ้ยเสือกันคนที่จะว่าเยอะ
บ่แม่นเนี่ย ของคุณสีดำจะคือยังมันเป็นระเบิดบ่จัก
โอ้มันเสียงเนาะโอ้ย
เอ้า
ขนมขนมบ่ขนมคือกัน ขนมขนม
โอ้ พระพระเพิ่งชื่อว่าให้เลยนะ
งาน จะว่าจะว่ามีอย่างไข่
โอ้ยข่อยว่าพระแน่ๆได้ผักมาให้นี่
โดยแม่ล่ะ
แม่นบ่
สบายดี
โดยสบายดี โดยโดย
ทาง
พระขอบคุณเลย
แม่
โดย
เครื่องแบบว่าญาติโยมไปใส่บาตรเนี่ยเนาะ
โดยโดยมันหลายเด้
ยามนี้ยามนี้
แม่นบ่
จักแล้ว เขาบอกชื่อนะ
ใช่ยักโดย
ก็ว่า
อันนี้เป็นยังไงใช่นี่นะ ขนมคือกัน
โดย
ตัวนั้นเนี่ยอยากจะกินแม่นขนม
อันนั้น
ตัวนั้นก็สิขนมนะ
คือคือที่แม่นแหละ
และมันมาของใครกันเนี่ย
โอ้แม่นอันนี้
น้องพร
ฮะ
น้องพรน้องพัน
เออ
น้องพัน
ตัวนั้นทำโอเคก็ได้
โมเมนต์โมแกะได้ตัวนั้นโมแกะแกะโมเมนต์ของเขา
โอ้อันนี้ฝากทีมงานครับมีแต่จะไปแจกนิดหน่อยนะฉัน
มีแต่จะไปแจกต่อแล้วเนาะ
เออเพราะว่า มีแต่ขนมเลย เออ
ตากินเนี่ย
ขนมอย่างเดียวเนาะ เมนหมดเลยนี่ เครื่องใส่บาตรใส่พกพี่น้องเลยเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าขอบใจละลายเด้อ
ใจละลายใจละลายเนาะ
บ่เอาอันนั้นบ่มัก
บ่ทีมงานเฮาคือสิมีไฟกินขนมอะไรที่นะมีแต่เอาไว้ไปแจกก็ได้เนาะ
เอาไปแจกต่อ
เพราะว่า มีแต่ แจกมาต้มขนมเล็กน้อยเนาะ เป็นบางเฮาใหญ่เนี่ยกินไม่ได้เนาะ
ได้ไป
ตามเคยคิดเอาไว้ว่าจะ
เปล่าใหญ่ก็มีนี่กันนะ
ว่าที่ว่าเสือกันชน
ว่า
เลี้ยงอยู่บ้าน
มีแต่ว่าเฮาเอาไปแจกผู้ที่เพิ่น เล็กน้อยเนาะ
แม่น ร้านเลี้ยงอยู่บ้าน
จังไดเฮาไปซื้อไว้ไปแจก
ส่วนหลายเฮา
มันเซ็นก็ได้อันลูกที่ไหนแต่มันอันลูกที่
แต่ว่าเพิ่นฝากมาให้ทีมงานเนาะ
โดย
ทีมงานทุกท่าน
ร้านปีละ
ทำไมเพิ่นให้แกะกินนั่นแหละ
ทีมงานสายบุญ
เจ็ดปี
ทุกท่านทุกท่าน
จะได้จ้ะเอามาฝากบ่
เจ้าอยู่กับแม่เจ้า
เอามาฝากบ่จะได้จ้ะ
เจ้ามีพี่น้องกันทุกคน
เดี๋ยวก็มีแต่
นม
ถามหมู่นะหมู่ที่เอาว่าหมู่ว่าพ่อไปแจกกระแจกเนาะข่อยนี่มีแต่ว่าเอาไปแจกแหล้ว กินนี่เป็นวัดได้แล้ว
น้องพลอยมันจะกิน
บ่ทำกินก็บ่บ่ปานใด
แม่กินเยอะ บ่บ่ปานใด
มีคนนึง
เพราะว่านั่นก็
อยากเป็นลูกกบ
เห็นเล็กน้อยก็พอได้ให้เพิ่นนั่นนะ
ถ้าเป็นลูกกบ
เนาะเพราะว่า
เอื้อยเล่า
ทีมงานเฮาก็บ่บ่ว่าเนาะมันเป็นของ
อยากมีน้องบ่
เนาะ
มีทุกคน
มีแต่พอเล็กน้อยก็สิแจกอันนั้นเล็กน้อยเลยพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่ามีแต่ขนมเลยมันบ่ได้มี
เป็นมีห้างบ่ล่ะแม่นบ่ใช่
ตัวนั้นก็คือสิเป็นขนมเนาะ
แม่แล้วพ่อแล้วบ่
ขนม
โดย
แต่ว่าแต่ว่านักเด้
แม่นแล้วบ่มันคงเนาะ
โดย
พ่อเราเป็นคนเวียดเพิ่นบ่
เปิดจับ
กะ
ยกเบิ่งหนัก
แม่นแต่ว่าเราถึงแถวเทเวีย
บ่แกะก็ได้ตัวนั้น
แกะก็ได้
คนสนชาติเฮานี่
คิดบ่คิดว่าย่านว่ามันเปียกคิดว่ามันเป็น
อันนี้นี่เป็นพี่น้องครับ อันน่ะสาวสาวแก๊สบ่นะ
ใช่เลย
แม่
เป็นพี่น้องกับเมียบ่เอ็ดบ่
แม่
ขนม
ขนมบ่โอ้ขนมบ่
แต่ว่า
เพื่อนคนเรื่องที่เราจะเป็นมีเป็นแปลงแล้วแบ็คมาหน่อยก็ยังคือเก่าแต่
เบิ่ง
เป็นกล้อง
ปั้นให้เพิ่น มาเอาเอาทุกอย่างมาปั้นให้
ไอ้ที่ว่าเอาไม้แป้น
เฮ้ยนะ
เอาไม้แป้นมาผู้อื่นปูให้เราอ่ะ
แม่
เห็นบ่พอแล้วพอแล้วไปมาหาได้มันเป็น
ขนมขนม
หมู่เจ้า
โอ้ย
นี่มียังไง
รุ่นน้อง
ของ
รุ่นน้องเรียนน้ำกัน
จากเวียงจันทน์
สบายดี
สบายดี
เจริญพร
เจริญพรน้อง
พันพัน
พร สบายดีสบายดีกิน
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวกินน้
กินน้ำ
มีมีเอ้ย
ไปนา
ำไปนา
ไปสวน
อยู่เรื่อยบ่ได้
ไปบ่นี่ก็
ฮะ
นอนแล้วจ้ะนะ
เยี่ยม
เปบ่นี่นะ
เรียนอยู่ม
แปล
เปภาษาบ่นี่
โดยแม่นแหละ
แปลภาษา
ไปจนกา
ภาษา
ทางครูบาเพิ่นให้แปลภาษาให้
พูดเลย
ไปแม่ไปแม่ลูกไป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 
กินข้าวกินน้ำแปลว่าอะไรกินข้าวกินน้ำแล้วไปสวนนะนะเพิ่น
เอ เออเออความหมายว่ากินข้าวกินน้ำภาษาอยู่พี่แล้วก็ไปให้ไปสวนนี่เปเป็น
แม่
เออให้เป็นภาษาทางอันนี้
โดยมีแต่ว่าให้ใส่แปลให้เพิ่นว่านะ
ใช่บ้าแม่นี่นี่นี่อ่านตามนี้นะนี่
ภาษาเราทึ่ง
อันบ่เป็น
เรียนฮอดปออะไรแล้ว
อืม
บ่ห้า
เบิ่งเขาสิอ่านให้เบิ่ง
เออ
เขานี่กินบ่
สบายดี
พ่อกินบ่
สบายดีกับกินข้าวกินน้ำแปล
ไปนาไป
ไปนาไปสวนแปลแปลภาษาบรูให้แน่
เออ ไปสวนบ่
เออจะโดยจะโดยเมื่อเช้าเขาจุดไข่จุดสวน
อ่า
เออครับไม่อยากบ่บ่ไหมบ่ให้เธอทำ
สบายดีแปลว่าไหนไหนเป็นภาษาเจ้า
สะอาดช่วยสะอาดสวน
ปะชูชวน
กินข้าวกินข้าวกินน้ำแปลว่านะเบ้าไหนไหนภาษาเจ้า
กินกินข้าวกินข้าวบ่
โดย
กินข้าวกินข้าวจะได้
กินน้ำเลย
เวลา
เดี๋ยวแล้ว
เวลา
ไปนะ
ปะชุเนี่ย
ปะเนี่ย
ไปสวน
ปะชุสวน
ปะชูชวน
โอเคเนาะ
อันนี้คือเป็นแปลเป็นภาษาอย่างบรู
โดยนี่แหละภาษาเฮานี่แหละ
เราเทิง
ภาษารูบ่ยัง
มันจะบอกทำตรงนั้น
เบิดแล้วเพิ่นถามมา
เอ้าแล้วบอกอีสามคนมา
เบิดแล้ว
แล้วว่าทำคนเคยเอา
นุ่มแปลว่ายังเอาเออหมดแล้วแปลทั้งภาษาทั้งเจ้านี่
กระนม
โอ้นมมันบ่แม่นภาษาเจ้า
ขนมแปลว่าแก้ว
ขนมนี่แปลว่าแก้วนมก็แปลว่านม
นมนี่มันได้แปลนมนี่
มีแปลนม
ยังเออยังยังนมคือเก่านี่นะ
ก็คือนม
เออ
บ่มีโตบ่มีโตแปรเนาะ
เอออืมนี่นมนี่แปลว่านมไปไหนโมเมนต์นี่เว้ย
เอาทำไปว่า
เอานมแปลว่าหยัง
ซอยใหญ่เมย
ซอยแย่งเมยเมยกว่า
เมยกว่าซอยใหญ่
เมื่อคืนไปโรงเรียนอยู่บ่
เอ ออ่าอ่า
กลับมาจากโมง
มาทำค่อยมาค่อยสิตอบ
ดม
จำไม่ได้เลยบอกว่า
เออ
นอน
นักเด้
เออ
ยกยกขึ้นนักแท้
โมง
อืม
อากาศอันตัง
อากะอันตัง
อากาศอันตัง
อ่า
อากะอันตัง
เรื่องน้องพร
เคยจะไปเรียนอยู่
อ่า
อากาศอันตังปู้นี่หนักเอ๊ะมียังว่านี่คือมีกระตาตาวะ
บ้าน
ขนมขนมมาจากขนมขนม
โอ้ขนมขนมขนมอยู่กระตานี่เนาะโอ้ลายเฮง
ขนมกัน ขนมคือกัน
ฮีโร่
เรียนอยู่
ฮีโร่
อยู่มหนึ่งปีนี้
เดี๋ยวตั้งมานี่แหละเดี๋ยวเมื่อจังสิเอาเมื่อให้เพิ่น
โดย
แต่ว่าแต่ว่า ต้องทางลุงหมวกเนาะ
โดย
เพราะว่าบางคนไม่ได้เข้าไปเด้
โดย
อ่าอันตรายพี่น้องเอ้ยเข้าไปบ้านนั้น
รถข่อยยางหัวอยู่หั่นนะ
ย่านย่านรถอะไรตกอยู่หัวอันว่าทางไปนี่บ่คุ้มเนาะ ตกลงหันเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตายทั้งคนทั้งรถ
คิดว่าเอาเอาแล้วบ่ไล่เอายังมา ว่าสิเฮ็ดเฮ็ดสีดานกินบ่ไปว่า
โรงเรียนจะอยู่บ้านไหน
อืมอันนี้บ่
ได้
ไปขึ้นไปไกลๆท่าน
อันนี้บ่อันนี้บ่
อืมอืม คนละว่าย่านมันเปียกว่ะก็เลยเอา
อ๋อ โอ้เจ้าเฮ็ดข่อยเอากล้องมาคิดว่า
ละ
เอาเขาไปบ้านบ้านบ้านยังแต่บ้านบ้าน
สิมาเฮ็ดชิ้นดาดสู่กิน
แม่น
ละ ตลาดนี้บ้านละ
อ่า
เออ
อันนี้
อยาก
อันนี้ได้
ปีเนาะ
หืมเอาแจกคือจะเว้านะ
เอาเข่า
เด็กเนาะ
โดย
หมู่ครูบ่ว่าติเนาะ
บ่ว่าดอกว่า
อืม
แต่แต่เฮาบ่นั่นเฮาก็ยังซื้อไปแจกเพิ่นอยู่แหละ
ฮะ เอาอะไรที่มือเราไป
เพราะว่ามันเป็นขนมเนาะ
อืม
อ่า คือสิบ่มีไผมักกินบ่ได้ติ
ถามลุงเพิ่มแล้วกินอยู่บ่
ที่เขาโลกิน
ลุงเพิ่ม
ที่เขากินเนาะ
กินอยู่บ่ขนมนี่
ฮะ
กินอยู่บ่ขนมนี่
กินอยู่น่ะกินอยู่
แต่ว่ากินเบิดบ่
บ่เบิดแหละยอมยอม
มันก็บ่เบิดกับพ่อเล็กน้อยได้ให้เล็กน้อยหั่นนะ
นี่นี่มานี่ให้หลานนี่นี่
เออเอาเอาเอามาทีละเอา
มามาแบ่งให้ข่อยเดี๋ยวข่อยใช้หลานเองดอกนั่นน่ะ
ได้สิ
ไม่ยากดอก
โอ้เจ้าอยากได้ชวนแบ่งของเจ้าบ่
เอาข่อยก็มีต้องมีชุดแบ่งแหละมา
มีมีมี
ก็แม่นอยู่
พ่อบัดนี้ก็ต้องมีพูดมีหยังแล้วว่ะ
มีมีมีอยู่กับของทีมงานเด้
เออ
เออ
ทุก
มีเบิด
ใช่ใช่ของทีมงานน่ะ
ทาน
นี่แล้วนี่
เด้นี่
อ้าวหู
นี่นี่นี่
ยขอบคุณขอบคุณเด้อพระอาจารย์เด้ออา
อืม
โดย
ญาเอ้ย
เอาล่ะอ่ะ
มาพี่ลูกหลานมามาพี่เอาถุงมาพี่เร็ว
เอาไปกินเอาไปกิน
ดีแล้วพี่น้องเลย
โดยโดยเอาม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 าพี่น้องเอ้ยเอาตีถุงใส่
แก้แก้ถูกไหม
อายุสิบเอ็ดปีเป็นเป็นลูกแม่ห้างนะบูเลย
อ๋อ
เราสิบเอ็ดปีอายุไหม
แม่น
มีห้างเพื่อนเพื่อนเราอยู่แค่
อาการอายุสิบเอ็ดปี
อืม
เอ้ยเมื่อสิบเอ็ดปีเมื่อก็เพิ่งสิบปี
เอา
เมื่อสิบปี
เมื่อเมื่อสิบปี
อีหลาเกิดปีใดสะอีหลาฮู้บ่ บ่ฮู้
ใช่เพื่อนเราอยู่
เดาสุด
อยู่บ้านอะไรนี่แหละแล้วเดาประมาณเดา
อยู่เทิงพุ่นเพื่อนนะ
อยู่เทิงพุ่นหาเด้อ อยู่เฮือนอยู่แล้วว่า
ไม่ยังเกาะ
ยา
อีหลาชื่อหยังเกาะ
เซ็ง
ชื่อเซ็ง
จะน่ากันบ่
อีหลาเซ็งพี่น้องเอ้ยหน้าทางหลังคมลูกครึ่งเวียด
บ่
ลูกครึ่งเวียดบน
แม่นแล้วเป็นเวียดแม่นบ่ลูก
แม่นบ่ พ่อเวียด
แม่น
แล้วพ่อเวียดไปใช้บัตร
เลิกเลย
เออ
เรามีเมียหลายคนมาบุญ
โอ้เวียดเป็นอย่างนี้เนาะ
เมียสองสามคน
มีเมียสองสามคนอีหลาเลยว่าง่ายเป็นลูก
นี่แหละสิแบ่งให้ผู้นาง
เออ
เป็นลูกอ่าเมียน้อยใช่ว่าง่ายซะ
เรื่อง
กูน่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เออจะไปสิไปไป
อ่า ว่าง่ายว่าน้องเพิ่นพ่อกลับมาแน่บ่มาแน่
อืมสัมปะ
ว่าง่ายก็คือเราเลิกกันนี่ล่ะ
ตอนนอนเนาะ
สัมปะได้ติ
จำปะแหละสิบปีสี่หนก็บ่เคยมาหา
โดยโดย เรียบร้อย
เอื้อเจ้าอยู่เรือนมาตอนนี้กันลูก
กินก้อนเดียวก็เป็นบัตรแล้วพอบัด
อยู่เรือน
ไอ้ว่าสิย้อนหามือพอชิบุ้ง
เอาไปว่าอยู่นะ
ขอไป
เดี๋ยวว่ากินหามื้อกับบ่เบิด
อ๋อเราแบ่งเราก็ได้เนาะแบ่งกันกินกันแหละ
สิเมื่อยัง
อันนี้คือจาก
สิเมื่อเรือนยัง
จากญาเนาะ
เจ้าสิเมื่อเรือนบ่
ฝาก
อันเนี้ย
เจ้ากับเมื่อเนาะลูกเนาะ
อันนี้แหละ
ญา
อันนี้เท่า
ครูบาครูบาอยู่เวียงจันทน์เนาะขอบคุณหลายๆเนาะฝากต้ม
เนาะ
คุณหลายๆ
มาให้ทางทีมงานและกับน้องไซเนาะแต่ว่าสำหรับอาบุญก็ว่าสิไปแจกจ่ายเล็กน้อยที่ว่าเพิ่นอันนั้นเวลาเพิ่นมาซ่อมรถน่ะนะบ่ได้ให้ผู้ละก้อนสองก้อนเนาะ
มาได้น้องไซตลอดเลย
ลูกก็ได้
ผู้เพิ่นบ่มีกิน
เอามีให้ร้านก่อน
โดย
โอ้ยมือตกเลยเนาะนี่
ทางนี้เนาะ
นูได้นี่เป็นนูเลยเป็นตัวนูแล้วว่าผู้บอกสันตัวนูภาษาเขาเอิ้นอะไร
ตัวนูอิหยังกันไนเออแม่นบ่
ภาษาเขาเอิ้นปูเลย
เออผู้
ก็
อะก็
ก็
ผู้นี่อะก็
ก็
ก็
อะก็
ก็
อะก็
บ่มีอามีแต่ก็
มีแต่ก็
ถ้านี่เอิ้นเอิ้นมือกันได้คอยกันนี่
ก็แน่
กันนี้กันนี้
กันไหน
กันไนกันนี้
กันในกันนี้
ยังยังยังใกล้เคียงกันอยู่มันมีกะให้กันเนาะ
เออแม่
กันไนกันนี้
เอาเจ้าอีกแปลเป็นภาษาขมุนี่
อืมเอาแปลภาษากะมุลูกบาทนี่เอาไปให้ไปชวนนี่
สบายเลิก
สมัยเด้อ
สบายดี
สบายดีสมัยเด้อ
กินข้าวกินน้ำกะเบอร์มาเอือกอม
เบอร์มาเอือกอม
ไปหน้ากะยาดาหน้า
เบ้าดูไอ้ยอหาร้าน
ยอด้านหน้ายอด้านหน้า
ไปไปให้กะไปส่วนกะยอดส่วน
ยอด้านส่วน
ยอละชวน
ยอ
ยอก
ยอ
ยอก
ยอเดี๋ยวยอ
ย
ยอ
อยากเลยชวน
ยอละส่วนยอละส่วน
เอาไปยังมูฮูคือกันเลย
เนาะ
โดน
ทำลาย
ต้องต้องจดไปได้ถามมันยังต้องจดไว้ได้เออเบ้า
จดเอาไว้เด้อครูบาเด้อ
เอาเบาง่ายเลย
ชื่อ
สบายดีบันชวน
ไปดีบันส่วน
อ่า
แต่พ่อเขาว่าเมื่อกี้นี่แล้วเราแล้วเราสะอาดสะอาดมันแปลว่าขอบใจสะอาด
เออมีแต่ว่าขอบใจ
ขอบใจตัวเองอยู่น้ำลาวฮอตสองสอง
เราเราเดี๋ยวเราตื่นเต้นอยู่
เออ
แมน
เออเอาเอามื่นไปเรียกอีกว่าเจ้าน่ะ
โดยนั่นแหละ
ไปคือเจ้าเนาะใครเนี่ยมันใกล้เนี่ยเนาะ
เอาไป
แต่มาฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ยมืดป๊อด
เปียกมัน
เปียกเปียกเบิดเลยนี่
บ่ไหวได้หรือเปล่า
นี่น้องบอกถึงลูกก็บ่เมียงกันสิ
เอ้า
ต้องสิ
กินเบิ้งขนมมะขามน่ะ
งัดได้เลย
งานบ่
คาม
งานมะขาม
ให้มากินน้ำเลยฮะเราอยาก
คามเป็นแบบนั้นอย่าดอกแม่จังเลยลูกติด
ต้องรวมอยู่นี่บ่ อืม
กิน
แซ่บแซ่บแซ่บ ขนมมะขามหรือว่ามังงัดเนาะ มันขนมไทยบาทได้ช่วงอันเดือนชิปมันจักบ่ บ่แม่นได้มื้อนี้วันศีลจักบ่
มื้อวันศีลวันพระอยู่ในเมืองเพิ่นต้องใช้ตลอดเลยอะ
มันมันหลายมันหลายเนาะ
แม่น
แจกจ่าย ญาติโยมกิน แซ่บ เอาฝนตกเช้าแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ ได้บ่ความรู้สึก
น้ำก้อน แซ่บ ข้าวกินน้ำก้อน
ข้าวซื้อมาอยู่ตลาดนี่
จะมาครับไป
มาไปแล้วจ้ะ
ครับแล้วบ่จ๊ะ
โอ้ยเรา
เอาเลิกมาเซกู
อืมอืมเอาเอาอันนี้อันนี้ฝากไว้ก่อน บ่อยากเอาไปนะมันเกะกะรถ
ฝากอีหลีบ่
อืมฝากนี่ละ
โอ้ยหมาไปแล้ว
เอาไปนะ ไปคักกว่า เนาะ
มาอังคือกัน
บ่ได้ไปหาซ้
บ่ได้มีแก้วได้นี่น่ะซื้อมาบ่มีแก้วนะ
ตามกันเลย
แก้วเด้อ
นี่ก็อะไร
เขาเจ็บตัวนี้
เรื่อย
ขายยังสื่อซอย ขายยังขายยังซื้อซอย แล้วว่าเคยเจอสติงไปแล้ว
ฮะ
ว่าเคยเจอสติงไปแล้ว
ไผ
ขายยังซื้อซอย
บ่เม็กบ่
มาจากมาจาก
เอาอันเราใส่คุกเหมือนบ่
แม่นปุ๊บลูกขาดขาดอันนั้น
เออลุงแม็ก
อ๋อ เคยเจอเลย
ขายยังชื่อชื่อช้อยชื่อช้อย
ลุงเอาไหมว่าเบิ่งค่อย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 จะไปตำข้าวค่อยจะไปถ่ายคลิปค่อยถือถือถือกระยังถืออันนั้นแนวพัดมา แล้วเพิ่นเพิ่นจอดแล้วเอาคนขึ้นมาเพิ่นไปขายยังขายยังสิซื้อซอยคือว่าบ่ได้ขายจะไปตำข้าว
มือใดน่ะ
เพิ่นมาหาเจ้าบ่
มือใด
เพิ่นบ่เพิ่นไกลตำทางเพิ่นเห็น
คือนี่ อ๋อเราไปแถวนี้แหล้วเชฟปูนลาวใต้เราไปทั่วเบิด เราแม็ก
บังเอิญเจอเรา
อ่า
บังเอิญเจอเราข่อยก็จักเป็นอะไรเนาะ
รถรถรถสีดำมันว่า
บ่แม่นสีด
สีเนี่ย
ำลืมดูกันแต่บ่แม่นสีดำ
สีดำอีโก้นะ
ดำแต่มันบ่แม่นสีดำ
เอาขี้ตมติ๊บเจ้าก็ว่าบ่รับแต่
เออเนาะ
เราไปตัวทีบได้เลยเนาะไปหาซื้อของกินทางเด้
แม่
ชื่อช้อย
กันเรียบร้อยไปไปกันกันกู ปั่นขนมกันเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็สิให้เซียวปูหน้านี่อันนี้ก็สิปั่นกันทางเพื่อนเฮาเนาะปั่นนำกันให้แม่เฒ่าให้แม่ตู้แน่
ำสบายดีลูกไว้
เอา ไว้สบายดี เอาก็ต้องขอบคุณขอบคุณครูบาเพิ่นหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้อายุมั่นขวัญยืน ตลอดปีและตลอดไปเด้อสาธุสาธุ
ใจหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอบใจที่ฝากขนมให้ครอบครัวเฮาก็ขอให้ดีมีแรงเด้อ
ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี
และขอบคุณขอบคลิปนี้ก็สิขอตัวลำลาก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงที่ติดตามที่รับชมขอให้ดีมีแห้งมาสุขทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี
สวัสด
สบายดี
สบายีดี